SJM ประดับยนต์นะคะ วันนี้มาอีกแล้วอีกหนึ่งคันนะคะ ติดตั้งกันไม่หยุดจริง ๆนะคะ เดือนหนึ่งนี่ติดตั้งประมาณ 30-40 คันได้เนาะเออวันหนึ่งประมาณ2-3คันนะคะ อย่างนี้อันนี้ก็เสร็จไปแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูรีวิวคลิปแยกนะคะ อันนี้เป็นของ REVO นะคะ Toyota REVO ของเรานะคะ เป็นรุ่นที่ไม่มี roll bar ติดตั้งได้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นรุ่น manual ขออนุญาตขายของก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าชอบบอกว่าไม่บอกราคาบอกแล้วนะ ดูให้จบคลิปก่อน CentralLock แล้วลูกค้าเนี่ยล็อกฝากระบะท้ายไม่ได้ ติดตัว RollerRid ไป แต่ถ้าล็อกกระบะท้ายไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะลูกค้า คือคนก็สามารถเปิดกระบะได้อยู่ดีตัวนี้ปลดล็อกได้ด้วยรีโมทเดิม คือมองผิวเผินเนี่ยมันจะไม่มีระบบอะไรเลย คือมันอยู่ด้านในนะคะอ่ะเรากดปลดล็อกรถ มันก็จะปลดล็อกประตูไปด้วยเห็นไหมสะดวกนะคะ ลูกค้า ถ้าเราล็อกรถ อ่ะล็อกแล้วเปิดไม่ได้แล้วนะคะ สะดวกมากอ่ะเราปลดล็อกอีกดูหนึ่ง อีกดูหนึ่งว่าสั้น เปิดกระบะให้ดูเลยนะ โอเค RollerRid พระเอกของเรา 21,000 บาท บอกราคาแล้ว 21,000 บาท manual 21,000 บาท บอกไปก่อนเดี๋ยวลูกค้าพิมพ์คอมเมนต์มานะคะ นี่เลย อ่ะล็อกให้ดู ล็อกถ้าเป็นแนวตั้งแบบนี้กดลงได้แต่จะเปิดไม่ได้นะคะ ให้เราไขเป็นแนวนอน กดลงไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ออกแรงนิดนึงนิดเดียว มันจะสไลด์เอง คือเราออกแรงแค่ช่วงนี้ เพื่อให้มันดึงมันออกจากตัวล็อกแค่นั้นเองนะคะ พื้นที่ด้านในเป็นยังไง กินพื้นที่หรือเปล่า ไม่กินเลยนะคะ ลูกค้า เดิมๆบรรทุกของได้ปกติ แม่ค้าสามารถดึงได้ด้วยมือเดียวมันเบามากนะคะ step ตรงกลางล็อกได้1 step แล้วก็ปิดมาปิดสุดได้เลย ใช้งานง่ายแล้วก็เบามากนะคะ ใช้งานได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดกระบะเนาะอ่ะอยากเปิดครั้งแรกให้มัน stop แค่ตรงกลางนะคะ ลูกค้ากดเปิดเหมือนปกติแบบนี้ ตัวล็อกด้านล่างบิดให้ดังแก๊ก ใช้เชือกประคองไว้หน่อยจะได้ไม่มีเสียงกระทบมากล็อกแค่ตรงกลางแล้ว เปิดแค่ตรงกลางขับได้ไหมเปิดตรงกลางขับได้เลย มันจะไม่ไหลมาแล้วก็จะไม่ไหลกลับนะคะ ใช้งานง่าย กันน้ำได้ 95% วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะ รับประกันงานติดตั้ง 1 ปีทุกตัวลูกค้า CentralLock ด้วยนะคะ อ่ะล็อกให้ลูกค้าก่อน ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไง สนใจใช่ไหม ติดต่อร้าน SJM ประดับยนต์ของเรานะคะ ตาม contact ด้านบนได้เลยหรือว่าใครบอกว่าผมอยากมาดูของก่อนขอ walk in ได้ไหม walk in ได้แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะคะ walk in ได้ SJM ประดับยนต์ search ใน Google Map เจอเลยนะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ 21,000 บาทค่ะ